อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะเราจะมีพิธีกรรมการไหว้เจ้าขึ้นสวรรค์
ครับ ครับ
เราส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าเราก็จะส่งโดยไหว้ที่ตี่จูเอี้ยะแล้วแค่นั้นหรือว่าต้องไหว้ที่อื่นด้วยคะ
เจ้าทุกองค์เราต้องไหว้
อ๋อ
ไหว้หมด
นอกจากตี่จูเอี้ยะนะคะ
ครับ
เอ่อเช่นเจ้าอะไรบ้างคะอาจารย์ องค์กวนอูเหรอคะ
องค์กวนอูองค์ องค์กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
กวนอิมเนียว แล้วก็เมื่อ เป็นเจ้าเนี่ยต้องไหว้ทุกองค์
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าอะไรต้องไหว้ทั้งนั้น
อืม
เพราะ เจ้าทุกองค์ ปีหนึ่งเขาจะ ขึ้นไปบนสวรรค์
ค่ะ
หนึ่งครั้ง
ค่ะ
อันนี้คือเป็น เรื่องของ ประเพณีของเจ้า
อืมดังนั้นเราต้องไหว้เจ้าไม่ใช่เฉพาะตี่จูเอี้ยะเท่านั้นเทพเจ้าทุกองค์ที่อยู่ในบ้านเราต้องไหว้ด้วย
ครับ อ่า อ่าเรา ครับเรา
ประเพณีนี้มีความเชื่อว่าอะไรคะ
ก็
เทพเจ้าขึ้นสวรรค์ไปทำอะไรคะอาจารย์
ก็เชื่อว่า
ค่ะ
ในหนึ่งปี
ค่ะ
เทพเจ้า ก็จะต้อง มี ใน ในช่วงตรุษจีน
ค่ะ
เขาจะต้อง ขึ้นไป ขึ้นสวรรค์ไปเข้าเฝ้า เง็กเซียงฮ่องเต้ เชื่อว่าเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียงฮ่องเต้
เพราะงั้น
ค่ะ
เราก็ต้อง เราข้อแรก เราต้อง เราต้อง ซื้อเสื้อผ้าใหม่
ค่ะ
เสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้ากระดาษ
อืม
พอเราไหว้เสร็จแล้วเราก็เราก็เผาไป
อืม
เทพเจ้าก็จะ ก็จะได้เสื้อผ้าใหม่
อืมค่ะ
และ เสื้อผ้าของเทพเจ้า
ค่ะ
มันไม่ใช่ไม่เหมือนกับ เสื้อผ้า แบบชาวบ้าน
อืม
คือภาษาจีนเขาเรียกเป็นเผา
เป็นเผาอ๋อ
เป็นชุด
ค่ะ เป็นชุดใหญ่ชุดใหญ่ของของเทพเจ้า
เป็น ของเจ้า
ค่ะ
เป็นชุดใหญ่ของเจ้า
อืม แล้วก็ไปหาซื้อได้ตามร้านกระดาษทั่วๆไป
ครับ
ก็เหมือนกับให้ท่านได้เปลี่ยนองค์เปลี่ยนชุด
ชุดเสื้อผ้า
ชุดใหม่ แล้วเพื่อไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ก็ไปเข้าเฝ้าเพื่ออะไรคะ
ปีหนึ่งก็ต้องไป
ค่ะ
เข้าเฝ้าเพื่อคารวะ
อืม
เรียกเสียงของแต่ หนึ่งครั้ง
อืม เห็นเขาบอกว่าไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เพื่อจะได้มา ถวายกับเง็กเซียนฮ่องเต้ว่าบ้านนี้คนที่อยู่บ้านนี้บ้านนี้ทำคุณความดีอะไรบ้างอย่างนี้จริงไหมคะอาจารย์
ก็ โดยประเพณีคือมันเป็นเรื่องของ ประเพณีที่ที่เล่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยหน้าที่เนี่ยนะ
ค่ะ
เจ้าทุกองค์ เป็นเรื่องของเจ้าเอง
ค่ะ
จะต้องไปเข้าเฝ้าเสียงฮ่องเต้
ค่ะ
ปีละหนึ่งครั้ง
อื
ตามประเพณี
ม อืม
แต่ว่า เขาจะไป ไป
รายงานอะไร
รายงาน ว่าเจ้าบ้านเป็นไง
อ่า
อันนี้ ใน ในตำราจริงๆไม่ได้เขียนไว้
อ๋อ
เพราะงั้น ก็อาจจะ คน คนคิดไปเองก็ได้
อืม ดังนั้นเราต้องไหว้เทพเจ้าทุกองค์
ครับ
แล้วพอได้เวลาที่เทพเจ้าจากลงก็จะลงจากสวรรค์เราก็ต้องไหว้ทุกองค์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ คือ
ตอนไหว้ค่ะ
คือก่อน ก่อนชิวอีกสี่วัน
ค่ะ
เป็นวันที่เทพเจ้าขึ้นสวรรค์
ค่ะ
เพราะงั้น เราต้องไหว้ก่อน เทพเจ้าขึ้นสวรรค์
อืม
แล้วเทพเจ้า จากวันชิวอีไป
ค่ะ
ถึงวันชิวสี่
ค่ะ
วันชิวสี่เนี่ยเทพเจ้าจะลงจากสวรรค์
อืม
เพราะงั้น วันชิวสี่ เราก็ ไหว้รับเทพเจ้า ลงจากสวรรค์
อืม
คือไหว้วันชิวสี่ ตามประเพณี
อ๋อค่ะ แล้ววันที่ไหว้รับเทพเจ้าลงจากสวรรค์เราต้องมี ของไหว้อะไรเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ ไม่มีจำกัดว่า
ค่ะ
ต้องไหว้ของอะไร
ค่ะ
เพราะงั้นเคยไหว้อะไร ก็ให้ไหว้อันนั้น
อืมและโดยประเพณีที่จะต้องไหว้ขาดไม่ได้คืออะไรคะอาจารย์สำหรับ
คือโดยประเพณี
ค่ะ
เขาเรียกว่า ซาแซ ซาแซก็คือ สัตว์สามอย่าง
ค่ะ
สัตว์สามซาแซแล้วก็หอห้วย
อ๋อ
หอห้วยก็คือผลไม้ห้าอย่าง
ห้าอย่าง ค่ะ
เพราะงั้น ไอ้ ไก่กับเป็ดคืออันเดียวกัน
ค่ะ
เป็นเป็นเพิ่มปีก นะแล้วไก่หรือเป็ด
เป็นสัตว์ปีก ค่ะ
หรือ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือปลา
ปลาค่ะ
แล้วก็หมู
อ๋อก็เท่ากับซาแซ
ซาแซ
ขนมอีจำเป็นต้องไหว้ด้วยไหมคะอาจารย์
อะไรที่เป็นสิริมงคล เขาก็จะ
สามารถ
ไหว้ด้วยของดี
อืม
เพราะงั้น ไหว้ในช่วงตรุษจีน
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงสิริมงคล
ค่ะ
เขาก็จะ
นิยมว่า
นิยมไหว้ของดีด้วย
ขนมอีมีความหมายว่าอะไรคะอาจารย์
เพื่อให้ครอบครัว สามัคคีกัน
อืม อีอี้อะฮะ กลมเกลียว
กลม กลมกลม ไม่กระทบกระทั่งกัน
อืม
ไม่ทะเลาะกัน
อืม
คือรักใคร่กลมเกลียวกัน
อืม ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ